กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาอนุมัติ หลักการร่างพระราชกฤษฎีกาในการเปลี่ยนแปลง สาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ร่วมกันในเขตอุตสาหกรรมทั่วไป นะครับของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดในท้องที่ตำบลห้วยโป่ง ตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองให้เป็นกรรมสิทธิ์ของนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับ เรื่องนี้สาระสำคัญก็คือ นิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ร่วมกับบริษัท Eastern Industrial จำกัดนะครับ จัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดขึ้นเป็นเขตอุตสาหกรรมทั่วไปซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัตินิคมอุตสาหกรรมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมีเนื้อที่ทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ไร่ หนึ่งงาน เก้าสิบห้าจุดแปด ตารางวานะครับ แต่ปรากฏว่าในที่ดินส่วนนี้เนี่ยมีที่ที่เป็นสาธารณะ ซึ่งอยู่ในความดูแลของเทศบาลอำเภอเมืองมาบตาพุดอยู่ด้วย สามสิบสอง ไร่ หนึ่งงาน สี่สิบหก ตารางวา เพราะฉะนั้น การที่มีที่สาธารณะไปอยู่ในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมก็ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการจัดสรรที่ดินเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการประกอบอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ก็จึงจำเป็นต้องออกเป็นร่างพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้ออกมานะครับอันนี้คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง กระทรวงเกษตรได้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดิน ในบริเวณที่ที่จะเวนคืนนะครับในตำบลนาหม่อม อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาครับ เพื่อประโยชน์แก่การชลประทานในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำและก็ระบบระบายน้ำพร้อมอาคารประกอบตามโครงการอ่างเก็บน้ำพรุพลีควาย ถ้าร่างพระราชกฤษฎีกาตัวนี้ผ่านเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันปัญหาอุทกภัยในบริเวณอำเภอนาหม่อมแล้วก็ช่วยชะลอปริมาณน้ำที่จะไหลเข้าสู่หาดใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ในด้านเกษตรกรรมกับพี่น้องประชาชนประมาณ เจ็ดร้อยกว่าครัวเรือนครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องร่างกฎกระทรวงที่กำหนดให้สัตว์ป่าบางชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับ เป็นเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาอนุมัติหลักการร่างกฎกระทรวง สาระสำคัญของกฎกระทรวงฉบับนี้ก็คือกำหนดให้ช้างแอฟริกาเต่านามาลายูนะครับเป็นสัตว์คุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศ สองพันห้าร้อย สามสิบห้า เรื่องนี้เขาบอกว่าในการประชุมไซเตสเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาปี ห้าหก นะครับ มีมติให้ แปด ประเทศ ซึ่งมีไทยรวมอยู่ด้วย แปด ประเทศได้มีใครบ้าง มีเคนยา มีแทนซาเนีย มียูกันดา มีมาเลเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ จีน แล้วก็ไทยเรา นะครับ จะต้องจัดทำแผนปฏิบัติการงาช้างแห่งชาติเสนอต่อสำนักงานเลขาธิการไซเตส เนื่องจากว่าทั้ง แปด ประเทศเนี่ยมีปัญหาในการควบคุมการครอบครองการค้างาช้างภายในประเทศ แล้วก็มีการลักลอบการค้างาช้างระหว่างประเทศด้วย ถ้าหากไม่ดำเนินการหรือไม่ปฏิบัติตามแผนดังกล่าวเนี่ย จะเป็นผลให้ถูกระงับการค้าสัตว์ป่าและพืช ตามบัญชีไซเตสอีกเป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังส่งผลกระทบในเชิงของธุรกิจการค้าประเภทอย่างอื่นอีก เราจะถูกแบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการ เรื่องต่อไปเป็น รายงานการสอบบัญชีและงบการเงินของกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะครับ กบข.และบริษัทย่อย ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ข้อเสนอแนะจากการประชุมใหญ่ของผู้แทนสมาชิกกบข.ในปี ห้าเจ็ด นะครับ เรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังได้นำเสนอให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบผลการสอบบัญชีและงบการเงินของกบข.และบริษัทย่อยในปี ห้าหก นะครับ สำหรับปีสิ้นสุด วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี ห้าหก พร้อมข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่ได้รับจากการประชุมใหญ่นะครับ จากการตรวจสอบก็ พบว่าขณะนี้กบข.เนี่ยมีทรัพย์สินสุทธิรวมเนี่ย หกแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาจาก วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี ห้าห้า เนี่ยจำนวน ห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทครับ รายได้สุทธิที่เกิดจากการลงทุนเนี่ยมีจำนวน สองหมื่นสี่พันสองร้อยหนึ่ง ล้านบาทนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย รวมภาษีแล้วเนี่ยของกบข.ในปี ห้าหก เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท เพราะฉะนั้นเมื่อหักลบกลบหนี้แล้วก็คิดเป็นผลประโยชน์สุทธิเนี่ย สองหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งสำนักการตรวจเงินแผ่นดินได้ตรวจสอบงบการเงินทั้งหมดเรียบร้อยแล้วก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ถูกต้องมีมาตรฐานนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ เป็นไปตามพระราชบัญญัติกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ที่ทางกองทุนจะต้องทำงบดุล ทำบัญชีการทำการ บัญชีกำไรขาดทุน ส่งให้กับผู้สอบบัญชี แล้วก็เสนอที่ประชุมใหญ่ ซึ่งจะมีผู้แทนสมาชิกเข้าไปออกความคิดความเห็น เสร็จแล้วก็รวบรวมทั้งหมดเนี่ยนำเสนอต่อครม.ซึ่งก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้นำเสนอคณะรัฐมนตรี พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการนะครับ ท่านแรกก็คือคุณหญิงพรทิพย์นะครับโรจนสุนันท์จากผู้ตรวจราชการกระทรวง ก็ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ท่านที่สองท่านพันโทอเนกยมจินดาจากผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็โยกไปเป็นผู้ตรวจราชการครับ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและการสื่อสารได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเรื่องเกี่ยวกับให้ความเห็นชอบในการเปิดตัวแอปพลิเคชัน สุขพอที่พ่อสอนนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสที่ทรงเจริญพระชนมายุครบ แปดสิบเจ็ด พรรษาใน ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ขอนำสื่อประชาสัมพันธ์แอปพลิเคชันสุขพอที่พ่อสอนเนี่ยเข้าร่วมเผยแพร่ในกิจกรรมการจัดงาน มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวามหาราชในระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนถึง หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือให้หน่วยงานส่วนราชการช่วยกันประชาสัมพันธ์ผ่านเว็บไซต์ของหน่วยงานแล้วก็ส่วนราชการซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นการรวบรวมพระราชดำรัส และพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่คัดตัดตอนทั้งหมด แปดสิบแปด ข้อความนะครับ ทั้งสิ้น เก้า หมวดหมู่ด้วยกันต่อไปเป็นเรื่องพิจารณานะครับเรื่องแรกที่อยากนำเสนอก็คือ กระทรวงกลาโหมได้นำเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารนะครับ ซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการแก้ไขเพิ่มเติม พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารซึ่ง ของเดิมเนี่ยเป็นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ถ้านับดูก็ ห้าสิบเก้า ปีมาแล้วนะครับ คณะรัฐมนตรีได้เคยมีมติเรื่องนี้มาแล้วเมื่อปี ห้าสอง นะครับอนุมัติหลักการในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แต่ว่ามีการยุบสภาในปี สี่สี่ ซะก่อนก็เลย ร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ก็เลยตกไปนะครับวันนี้ก็ได้มีการนำมาปรับปรุงแก้ไขในบางส่วนให้มีความเหมาะสมแล้วก็เพิ่มบางมาตราที่จำเป็นนะครับซึ่งในสาระสำคัญของส่วนที่เพิ่มผมเอาเฉพาะที่ที่จำเป็นนะครับ ก็จะมีเช่นเป็นต้นว่า กำหนดให้ศาลจังหวัดทหารเนี่ยมีอำนาจในการพิจารณาพิพากษาคดีอาญาได้ทุกตัวบทกฎหมาย เว้นแต่คดีที่จำเลยมียศเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรอันนี้ก็ให้ไปอยู่ในศาลของเขาเรียกศาลมณฑลทหารหรือ ศาลทหารกรุงเทพนะครับ กำหนดให้ศาลทหารสูงสุดมีอำนาจในการพิจารณาคดีได้ทุกคดีนะครับที่อุทธรณ์คำพิพากษามาจากศาลทหารกลางหรืออุทธรณ์มาจากศาลทหารชั้นต้นนะครับศาลทหารสูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ แล้วก็กำหนดให้การพิพากษาคดีของศาลทหารเนี่ยสอดคล้องกับมาตราหนึ่งเก้าสองของประมวลกฎหมายปวิอาญา ก็คือพิพากษาไปตามคำฟ้องไม่ต้องพิพากษาเกินคำฟ้องหรือข้อเท็จจริงที่เกี่ยวกับการพิจารณาจะต้องมีความสอดคล้องกับข้อเท็จจริงที่บรรยายในคำฟ้อง ถ้าสองส่วนนี้ไม่ตรงกันก็ถือว่ายกฟ้องลักษณะอย่างนี้เป็นต้น อีกอันหนึ่งก็คือหญิงมีครรภ์ที่ต้องคำพิพากษาให้ประหารชีวิตเนี่ยก็ให้รอการประหารชีวิตไว้ก่อนจนกว่าจะพ้นกำหนดคลอดไปแล้วสามปีนับตั้งแต่คลอดบุตรนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้ลดโทษลงเหลือจำคุกตลอดชีวิตทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นการแสดงให้เห็นว่าเรื่องร่างพระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารเนี่ยมีความเป็นมาตรฐานในแบบเดียวกันกับ กฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญาโดยทั่วไปนะครับก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายว่าศาลทหารกับศาลทั่วไปก็มาตรฐานแบบเดียวกันนะครับ ต่อไปเรื่องร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์นะครับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับในเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาอนุมัติ หลักการร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดฉบับที่จุดๆพศนะครับพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ยมีบทบัญญัติบางประการที่มันอาจจะไม่เหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์การค้ามนุษย์ที่มีความรุนแรงในปัจจุบันเพราะว่าสถานการณ์ขณะนี้มันมีความซับซ้อนแล้วก็เป็นเรื่องที่ถูกจับตามองในเวทีต่างประเทศค่อนข้างมากส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของประเทศไทย เพราะฉะนั้น สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ย ก็ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันสมัยนะครับซึ่ง มีสาระสำคัญ ประเด็นแรกก็คือให้การคุ้มครองกับผู้ที่แจ้งเหตุ ที่กระทำด้วยความสุจริตนะครับว่าเมื่อแจ้งเหตุแล้วเนี่ยไม่ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่ง ทางอาญาและทางปกครองหมายความว่าสมัยก่อนเนี่ยคนแจ้งเนี่ยเมื่อแจ้งไปแล้วถ้าพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้ค้ามนุษย์เนี่ยคนแจ้งอาจถูกฟ้องกลับดำเนินคดีได้แต่ปัจจุบันเนี่ย ให้ความคุ้มครองถ้าแจ้งด้วยความสุจริตใจท่านไม่ต้องรับความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับ กำหนดให้มีการริบทรัพย์กับ การกระทำความผิดที่เป็นการค้ามนุษย์ ทรัพย์ที่ริบได้ก็แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งเอามาเป็นชดใช้ค่าสินไหมให้กับผู้ที่รับความเสียหาย จากกรณีนั้นๆอีกส่วนหนึ่งก็เข้ากองทุนเพื่อป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ตรงนี้จะไม่ส่งเข้าคลังนะครับเข้ากองทุนกลับไปชดใช้เป็นค่าสินไหมกับผู้ที่ประสบ ความเสียหายจากกรณีนี้ซึ่งแสดงให้เห็นว่า พยายามแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับรัฐบาลพยายามส่งเสริมสนับสนุนให้แก้ปัญหาให้ตรงจุดคือเงินที่เกิดจากการกระทำผิดในเรื่องนี้ก็เอาไปเยียวยาผู้กระทำผิดจริงๆแล้วก็เพิ่มอำนาจทางการปกครองให้กับเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจตรา ถ้าเข้าไปแล้วพบว่ามีการกระทำความผิดหรือ เจ้าของสถานประกอบการ ไม่สามารถอธิบายชี้แจงได้ว่าตัวเองไม่ได้กระทำผิดเนี่ยก็สามารถมีอำนาจที่จะสั่งปิดสถานบริการเป็นการชั่วคราวได้ แล้วก็มีการปรับปรุง คณะกรรมการบริหารกองทุนโดยเพิ่มผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าไปอีกท่านหนึ่ง มีการเพิ่มบทลงโทษให้กับผู้ที่กระทำความผิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มีผู้บาดเจ็บสาหัสและกับผู้ที่เสียชีวิตจากกรณีดังกล่าวเนี่ยผู้ที่กระทำความผิดจะต้องถูกลงโทษหนักมากขึ้นนะครับในเรื่องนี้เนี่ย ท่านนายกท่านปรารภว่า มันดูเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุให้กับผู้ที่เข้าไปไล่จับ เพราะฉะนั้นก็ต้องถามหาต้นเหตุด้วย ผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงในการที่จะออกใบอนุญาตทั้งหลายให้การประกอบการเนี่ย จะต้องมีการประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ในระดับของการที่ออกไปตรวจตราให้มีข้อมูลที่ชัดแจ้งตรงกันเพื่อจะได้เป็นการป้องกันซะตั้งแต่ต้นทางนะครับอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องนี้ก็เห็นชอบในหลักการแล้วก็ส่งกฤษฎีกาไปตรวจรายละเอียดอีกทีหนึ่งก่อนที่จะนำเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติต่อไป เรื่องของกระทรวงคมนาคมเนี่ย จัดของขวัญปีใหม่ให้พี่น้องประชาชนค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ หมายความว่าจะขออนุมัติ ความเห็นชอบจาก คณะรัฐมนตรี ในการยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้รถยนต์บนทางหลวงพิเศษหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขเก้า ในช่วงตั้งแต่สี่โมงเย็นของวันที่ยี่สิบหกธันวา ถึงเที่ยงคืนของวันที่สี่มกรานะครับ ก็เป็นเวลาถึงสิบวันคือไม่เก็บค่าใช้จ่าย